ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทริปนี้ก็มีปัญหาของน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับหลายๆท่านที่ว่า สอบถามกันเข้ามาว่า นายยุทธ เวลาไปตกปลาชะโดอ่ะ นายยุทธถักสายหรือเปล่า คือถักสายหน้าหรือเปล่านะครับที่ตรงช็อคลีด ผมก็บอกว่าถักครับผมคือถักไว้ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็หลายๆท่านก็จะถามกันมาว่า ทำไมผมถักแล้วมัน สายหน้ามันจะขด งอ เวลาตีเหยื่อและ action มันออกมาไม่ดีใช่ไหมครับ คือนั่นก็คือปัญหาหนึ่งครับที่ว่าเจอกับตัวเองนะครับ เจอกับตัวเองกับการที่ว่า ถักสายด้วยการที่ว่าเราใช้ shock lead อะ แล้วเรามาถักกับ shock lead มันก็จะขดมาอย่างเงี้ย มันก็จะขดมาทำให้เรามีปัญหาในการตีบางทีตีเหยื่อแล้วเหยื่อมันมา action ไม่ดีนะครับ คือปัญหาของตัวเองก็เจอมาหลายครั้งแบบนั้นคือว่าง่ายๆคือเราดูตามคลิปที่ว่าเขาทำกันก็ดูง่ายนะครับแต่พอทำจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็เลยบางครั้งก็มีเพื่อนๆน้าๆท่านอื่นเขาก็ ทำขายอะไรกันนะครับส่วนตัวก็คือลองพลิกแพลงมาเรื่อยๆสุดท้ายก็ได้มาแบบนี้นะครับนี่ นะครับมันก็จะตรง นี่คือสายหน้านะครับที่ผมตกชะโดกันที่ยะหลิ่ง นี่ มันก็จะตรงประมาณนี้แต่ผมทำสั้นๆนะครับนี่ เพราะว่าไอ้ตัวเหยื่อที่มีมันจะมีเหล็กอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว วิธีการทำยังไง เดี๋ยวลองดูในคลิปนี้นะครับเดี๋ยว นายยุทธจะสอนให้การถัก อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็ต้องมีช็อคกับสายช็อค สายช็อคนะครับ ที่ว่าต่อกับ สายเมนเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมใช้นี่ สาย PE ครับ คือถามว่าประสิทธิภาพในการที่ว่าทำต่อสาย PE มันจะมีผลลัพธ์เป็นยังไงนั้นก็ อย่างน้อยก็ยังดีกว่าที่ว่าเป็นสายช็อคอย่างเดียว พอเรามาเสริมด้วยสาย PE มันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นอย่างน้อยก็ประมาณ 50-60% นะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหม จะหุ้มด้วย PE นะครับเนี่ยจะหุ้มด้วย PE อย่างน้อยก็ แข็งแรงกว่าเดิมแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำกันยังไง ครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับเราก็ต้องมี นี่ครับ สายช็อคลีเดอร์ แล้วก็สาย PE นะครับสาย PE ของนายยุทธใช้ก็คือสาย PE 3นะครับ ที่ว่าใช้เหลือๆก็ใช้ PE 3หรือว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่ว่าต้องการที่ว่าให้เล็กลงก็ใช้ PE 2ก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ snap ครับ snap วิธีการนะครับ นี่ โดยการที่ว่าเอาสาย PE กับสาย ช็อคมารวมกันอย่างนี้นะครับ มารวมกันอย่างนี้ เสร็จแล้วจะเผานิดนึงนะครับ เพื่อต้องการให้มัน อยู่รวมกันอย่างนี้ อย่างนี้เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อว่าที่เราจะใส่กับ snap ได้ง่ายนะครับ เวลาเรามัด snap กับ สายช็อคแล้วมันจะง่าย เราสอดเข้าไปง่ายนะครับ นี่ เราสอดไปอย่างนี้ วิธีการมัดก็ตามที่ว่าเพื่อนๆถนัดนะครับ ของนยุทธถนัดอย่างนี้นะครับ นี่ มัดไปเลยนะครับ มัดตามที่ว่าเพื่อนๆถนัดกัน เดี๋ยวขอดึงแป๊บนึง ดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้แน่น โดยการใช้ครีมหรือว่าใช้ฟันอะไรตามถนัดของเพื่อนๆนะครับ มันก็เป็นลักษณะนี้ นะครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็คือตัดทิ้ง หรือว่าจะตัดด้วยครีมอะไรพอดีไม่มี นะครับ ตัดให้สั้นนะครับ ก็ได้ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วสิ่งที่จำเป็นต่อไปก็คือหาที่ยึดนะครับ หาที่ยึด ของนายยุทธก็เห็นไหมนี่ โอเค นี่ ก็จะประมาณนี้ ใช้นี่เกี่ยวให้นะครับ เกี่ยว โดยการเปิด snap หรือจะใช้สายอะไรมัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายยุทธทำให้เห็นว่าการทำ นี่ประมาณนี้ นะครับ <coughs> วิธีถักก็คือ ก็ถักเหมือนกับที่นาๆท่านอื่นสอนนะครับ คือ ใช้ PE ถักบน ขึ้นบน นะครับ บน แล้วก็ถักล่าง อย่างนี้ครับ ถักไปเรื่อยๆครับถักไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการให้แน่นก็คือเรายึดให้แน่นๆนะครับนี่คือเรายึดสอนให้เห็นว่าการที่ว่าถักแบบไหนนะครับ นี่ ก็ถักไปเรื่อยๆจนกว่าสาย PE ของเราจะหมด นะครับ ถักบนถักล่างครับถักบนถักล่าง มันก็จะซ้อนกัน จะเป็นเส้นสวยเลยนะครับ ยิ่งถักแน่นเท่าไหร่ก็ยิ่ง มันจะอะไรนะมันจะไม่ค่อยขยับ แล้วก็จะแน่นด้วยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นการที่ว่า เสริมให้สายช็อคเรามีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น 50-60% นะครับ มันอยู่ที่ว่าสาย PE ของเรารับแรงได้เท่าไหร่ กับสาย ช็อคของเรานะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราถักเสร็จประมาณนึงก็มันจะได้ประมาณอย่างนี้นะครับนี่ นะครับอย่างนี้ครับ มันก็จะถักหุ้ม สายช็อคของเรา เดี๋ยวข้ามขั้นตอนเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายก็ เดี๋ยวคลิปยาวไปนะครับ หลังจากที่เราถักไปเรื่อยๆมันก็จะมีความยาวอย่างนี้นะนี่ มันก็จะเรียงตัวสวยอย่างนี้นะครับแล้วก็จะไม่ขดด้วยนะครับนี่ มันจะตรงไม่ขด อย่างน้อยก็ยัง กันฟันของปลาชะโดได้ เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะครับนายยุทธก็จะถักประมาณนี้นะครับให้เพื่อนได้ดู แล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับว่า ถ้า ทำมาแล้วเป็นยังไงก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาให้กำลังใจนายยุทธด้วยนะครับ ยังไงก็ตามชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมช่วย กดให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดส่ง หัวใจอะไรก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นายยุทธทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Asari Fishing Life.